คนงามเอ้ยคนงามเอ้ย ดาวเดือนตกดินแล้วพี่น้องเอ้ย จากไปเมื่อเดือนกุมภาเดี๋ยวจากบ้าน อำลาบ้าน ลาลับว่าเห็นกับน้องอนงหลอกให้อายลงตาล้อตาจนจอย หลอกอายคอยตั้งแต่เดือนหน้า ให้พี่ไปท่าสถานีรถไฟ มิดจอยเลยบ่เห็นหอดไกลพี่น้องไอขึ้นมาสาเขียวเอ้ย โอ้ยเดียนอนายนอนายไอ้อ่อนอนและสนวันมาลาพิจารณาในเรื่องตลอดมาในนี้คือเวลาละเอียดนี่ไอคือเวลาละเอียดนี่ไอละนี้ไกลจะบ้านพ้นหาเมื่อเมื่อไม่เอื้อเพื่อกระเด็กว่าสสารขอไปบ้านคุณกับส่งขึ้นทางดีตัวผมมีมาเต็มที่คนตาตัวผมมีมาเต็มที่คนตากันจะว่าถึงหมายงามทั้งหมดก็ไว้ก็ได้ถึงบ่เหลือไม่เอื้อเพื่อกระเด็กว่าสสารขอไปบ้านคุณกับส่งขึ้นทางบ้านนั่นในมือละเทคนิคไปเที่ยวนั่นในมือละเทคนิคไปเที่ยวสุวรรณนกเกี่ยวงามสะกดคนอื่นก็ดีมือว่าปานออกจากบ้านใส่กับปุ้งสีแดงแยกกระส่งกับใบไปทับไว้ไว้ที่หน้าผู้ตายยิงครั้งหนึ่งไว้ที่หน้าผู้ตายยิงครั้งหนึ่งไว้ผู้สีตึงๆอีกกำลังบอกไว้ผู้จำใจก็ดีบ่ได้เกี่ยวเกินมาในสานีสนีสิขออยู่นั่นโดนสิขอลาสมุนไปอยู่บนเมืองฟ้า สดีเขียวดีที่ต้องการคือให้คืนมา ชื่อเขียวนามสกุลเพื่อฟูสีดำคือเมื่อยังรักซึ้งถึงใจ อาลีว่าน้องที่อายสำหรับอายบ่เคยหายตัว นักเดียวมีเพียงเขียวตอนนั้นหรือคือหาจนเสียงลือน้องได้ยินหรือบ่ คืนมา อายสาลาเพียงเรื่องเงินดากับของมันเป็นลอยบ่ได้เขียวมาเป็นแม่บอกคำน้อย ชีวิตคอยคงบ่อยลำเป็นตาย ใช้มันว่าเสียลำไปส่งใช้มันว่าเสียลำไปส่งไอ้ต้องกำจะต้องเดือมาหามาบัดก็ให้มันรักกันเดี๋ยวเท่านั้นละเป็นหนึ่งในใจพ่อมีไผมาป่าสักเดียวคนดี ผู้ดี โอ้ยแฟนอายน้องแฟนอาย ขอบคุณครับ ชีวิตเราเศร้าระทมคมคืนทุกวันคืนไม่มีวันจะเลือนหายเมียเคยรักของพี่มากลับกลายสุดเสียดายแม่ช่อชะบาไพร ใจเอ๋ยใจของเจ้าช่างแปรเปลี่ยนพี่เคยเตือนเจ้าแล้วจำได้ไหม ว่าคนดีของพี่อย่าเปลี่ยนใจ ก่อนพี่ไปซาอุดิอาระเบียเสียใจดีเมียต้องเป็นเมียเพิ่นเสียดายเงินให้เจ้าบ่ได้สมมาบอกแล้วนะให้เจ้าใจเป็นทางนางสั่งเอาใส่มาใจเงินให้เขาใส่พอเอาเงินแล้วเอาเมียของพี่เป็นอีหลีตีน้องเมียเคยสร้างเป็น ใจโลดเต้นขันเบาเรื่องเมียมาสร้างบ่ไต่สองสาเนาะหากิน ผู้หญิง ชีวิตเราเศร้าระทมคมคืนทุกวันคืนไม่มีวันจะเลือนหายเมียเคยรักของพี่มากลับกลายสุดเสียดายแม่ชอบชะบาไพร ใจเอ๋ยใจของเจ้าช่างแปรเปลี่ยนพี่เคยเตือนเจ้าแล้วจำได้ไหม ว่าคนดีของพี่อย่าเปลี่ยนใจ ก่อนพี่ไปซาอุดิอาระเบียเสียใจดีเมียต้องเป็นเมียเพื่อนเสียดายเงินให้เจ้าบ่ได้สมมาบอกแล้วนะให้เจ้าใจเป็นทางนางสั่งเอาใส่มาใจเงินให้เขาใส่พอเอาเงินแล้วอยากเอาเมียของพี่แม่นอีหลีตีน้องเมียเคยสั่งเป็น ใจโลดเต้นขันเบาเรื่องเมียมาสั่งมาไต่สองสาเนาะหากิน ผู้หญิง ขอบคุณน้องวัดใจครับ ครับ
เพิ่นว่าฟังลำเพลินมันเสมอพอใจ ใส่ไม่ตรีแฟนๆครับให้ความหักความแพงกับทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณ ทุกกำลังใจเด้อขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับเอาวันนี้ตี 5เศษๆครับผมเดี๋ยวเฮาเบรกนิทานไปครับจากนี้มาพาพี่น้อง ยาวกันยาวๆครับจะเฝ้าเมื่อปากันครับผมมันหนาวเด้เนาะนั่งอยู่ซื่อๆมันต้องลุกฟ้อนลุกย้อนเพิ่นว่าฟังลำเพลินแล้วให้มันสะเวินหัวใจม้วนๆนำกันมื้อนี้ดีอกดีใจหลายครับแฟนๆมาเป็นกำลังแรงใจแรงใจกันอย่างเนื่องแน่นครับขอบคุณไปยังคณะกรรมการจัดงานงิ้วครับผมทุกท่านด้วยครับที่ให้ความหักความเมตตากับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดินทางมาเปิดทำการแสดงสำหรับค่ำคืนนี้เอาก่อนที่เข้าสู่ช่วง
เตยล่าแล้วเด้อค่ะ
เมดเล่ครับเตยกันยาวๆมาฟังลำลองลำลาครับเป็น
คนยังเหลือหลายนะคะ มันหนาวนะคะมันหนาวค่ะ
วัฒนธรรมของหมอลำเฮาก่อนสิไปสิมาครับฟังลำลากันจังหวัดหนึ่งครับส่งงานก่อนลำไปยังครับอาจารย์นักดนตรีครับผมคัดสรร ลำลาให้ครับพี่น้องม้วนๆจังหวัดหนึ่งส่งงานก่อนลำที่คุณติ๋มกุสุมาเอาฟังลำลากันครับผม
มาฟังลำหลองลำลาให้อาจารย์นักดนตรีเพิ่นไปทำธุระส่วนตัวจักหน่อยแล้วค่ะคุณแม่คะขอบคุณนะคะขอบคุณสายันซาว โอ้ย โอ้ยละบ้าฟ้าเอ้ยฟ้าห้องหัน เสียงยาวๆฟ้าห้อง พี่น้องฟังหมอลำมวนบ่อยากมาหอดบางงานนี้เพิ่นมวนแหง ฟังหมอลำจนสอดแจ้งจางฟังคาตา สู่หมอลำแสดงมา ตั้งแต่ตอน3 ทุ่ม และพี่น้องพากันมาฟังตาตัง ตอน ขอบคุณพี่นกค่ะ และเป็น